เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่าบริษัทที่อายุตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะพลิกตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการแพทย์แห่งอนาคตได้ยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ Roche ครับ บริษัทที่ไม่ใช่แค่ผลิตยา แต่เปลี่ยนความหมายของการรักษาไปเลย ผ่านการเดิมพันครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่บอกเลยว่า น้อยคนมากที่จะกล้าทำแบบนี้ หัวใจสำคัญเลยนะที่ทำให้ Roche ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในยุคนี้ มันก็คือปรัชญาที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากครับ นั่นก็คือ personalized healthcare หรือถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือแนวคิดที่ว่าเราไม่ได้แค่ขายยา แต่เรากำลังขายยาที่ใช่ให้กับคนที่ใช่ โอ้โห แค่แนวคิดนี้ก็ปฏิวัติวงการได้แล้วครับ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วบริษัทที่เก่าแก่ขนาดนี้เนี่ยเขาทำได้ยังไง อะไรที่ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำการแพทย์แห่งอนาคตได้ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้แหละครับ จะพาไปหาคำตอบ ผ่านการเดินทางที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆของ Roche โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวของ Roche ผ่าน หก ช่วงเวลาสำคัญด้วยกันนะครับ เริ่มจากภาพของเขาในปัจจุบันที่เป็นผู้นำอยู่ แล้วเราจะย้อนกลับไปดูยุคทอง ยุคที่เขารุ่งเรืองสุดๆ จากนั้นไปดูวิกฤตที่เกือบทำให้บริษัทล้ม แล้วก็มาถึงจุดพีคคือการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนทุกอย่าง จนมาถึงมรดกที่ส่งต่อมาถึงทุกวันนี้ครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลยครับ ผู้นำการแพทย์แห่งอนาคตคือ ก่อนที่เราจะย้อนอดีตไปไกลเนี่ย เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่า ทุกวันนี้ Roche เขายิ่งใหญ่และมีความสำคัญขนาดไหนในโลกการแพทย์ ถ้าพูดถึงภาพของ Roche ในปัจจุบันนะครับ คือต้องบอกว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ ในด้านมะเร็งวิทยาหรือ oncology แล้วก็ยังไม่พอครับ ยังเป็นเบอร์หนึ่งในด้าน in vitro diagnostics หรือก็คือพวกเครื่องมือวินิจฉัยในห้องแลบต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มาตอกย้ำจุดยืนของเขาเลยว่า เขาคือผู้บุกเบิกตัวจริงเรื่องการแพทย์เฉพาะบุคคล โอเค ทีนี้เรามาย้อนเวลากันหน่อยครับ ไปสู่บทที่ สอง ยุคทองแห่งยาและวิตามิน เราจะกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันเลย ว่า Roche เขาสร้างชื่อสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาได้ยังไง เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก โน่นเลยอะครับ ตอนที่ผู้ก่อตั้งฟริตซ์ฮอฟแมนลา Roche เนี่ยเขาตั้งบริษัทขึ้นมา แล้วก็เป็นคนบุกเบิกคอนเซปต์ยาที่มีแบรนด์เลยนะ เวลาผ่านไปมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เขาก็กลายเป็นบริษัทแรกที่ผลิตวิตามินซีสังเคราะห์ในระดับอุตสาหกรรมได้สำเร็จ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญสุดๆ เลยเนี่ย มาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ครับ กับการเปิดตัวยาที่ชื่อว่า Valium ซึ่งกลายเป็นยาที่คนใช้กันทั่วโลก มียอดสั่งจ่ายเยอะที่สุดในโลกเลยตอนนั้น คือ Valium เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ยานะครับ มันกลายเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมไปเลย ถึงขนาดมีฉายาว่า Mother's Little Helper หรือว่าผู้ช่วยตัวน้อยของคุณแม่ครับ ความสำเร็จแบบถล่มทลายของมันเนี่ยทำกำไรให้ Roche แบบมหาศาล และเงินก้อนนี้แหละครับที่กลายเป็นทุนสำคัญให้บริษัทเอาไปวิจัยและพัฒนาอะไรใหม่ๆ ต่อไปอีกหลายสิบปีเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ยุคทองมันไม่ได้อยู่ตลอดไป มาถึงบทที่ สาม วิกฤตที่สั่นคลอนบริษัท จุดนี้แหละครับที่ Roche ต้องเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ที่เรียกได้ว่าอนาคตของบริษัทนี่แขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยทีเดียว จากที่เคยรุ่งเรืองสุดขีด มีรายได้มหาศาลจากยาฮิตอย่างแวเลียม ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ พอเข้าสู่ยุควิกฤต ปัญหามันมาสองทางเลย ทางแรกคือสิทธิบัตรยาตัวทำเงินเนี่ยมันเริ่มหมดอายุ รายได้ก็หายวับไปเลย และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือภาพลักษณ์ของบริษัทที่สั่งสมมานาน มันพังทลายลงมาเลยครับ จากภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ ภัยพิบัติที่ว่าเนี่ยก็คือเหตุการณ์เซเวโซในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ครับ คือมันมีโรงงานเคมีในอิตาลีที่เป็นบริษัทลูกของ Roche เนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วก็ปล่อยสารพิษไดออกซินรั่วไหลออกไปสู่ชุมชน โอ้โห เหตุการณ์นี้มันทำลายชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์ของบริษัทแบบย่อยยับไปทั่วโลกเลยครับ แล้วพอเจอกับวิกฤตที่อาจจะล้มบริษัทได้แบบนี้เขาทำยังไง นี่แหละครับ คือบทที่ สี่ การเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ คือ Roche ไม่ได้แค่ปรับตัวเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่เขาเลือกที่จะพลิกบริษัทครั้งใหญ่เลย ด้วยการเดิมพันที่ต้องบอกว่ากล้าหาญมากๆ โดยวางรากฐานใหม่ทั้งหมดบน สอง เสาหลักที่สำคัญ การเดิมพันที่ว่าเนี่ยนะครับมันมี สอง ส่วนหลักๆ ที่ถ้ามองในตอนนั้นนะ คนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยเนี่ย ส่วนแรกเกิดขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เขาทุ่มเงินมหาศาลไปซื้อหุ้นใหญ่ของ Genentech ซึ่งเป็นบริษัทไบโอเทคระดับท็อปของอเมริกา แล้วอีก แปด ปีต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ไปซื้อ Boehringer Mannheim ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องมือแพทย์และการวินิจฉัย คืออันนึงทำยา อีกอันทำเครื่องมือ มันจะมาเกี่ยวกันได้ยังไง ซึ่งการตัดสินใจสองครั้งนี้แหละครับ ที่มันส่งผลเชิงกลยุทธ์แบบสุดๆ คือ Genentech เนี่ยกลายมาเป็นเหมือนมันสมองให้กับ Roche เลย คอยวิจัยพัฒนายาใหม่ๆ ที่ล้ำสมัย ส่วน Boehringer Mannheim ก็ทำให้ Roche กระโดดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านการวินิจฉัยโรคได้แบบทันที แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่แค่การไปซื้อ สอง บริษัทเก่งๆ มารวมกันนะ แต่มันคือการวางรากฐานเพื่อสร้างระบบใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย และนี่ก็คือบทที่ ห้า ครับ ยาที่ใช่สำหรับคนที่ใช่ จุดนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่เรียกว่ายูเรกาที่สุดของเรื่องนี้เลย เมื่อ Roche เอาเสาหลัก สอง ต้นที่ดูไม่เกี่ยวกันเลยเนี่ย มารวมกันเพื่อสร้างเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่เปลี่ยนโลกไปเลย ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยบริษัทยาก็คิดแต่เรื่องยา บริษัทเครื่องมือแพทย์ก็คิดแต่เรื่องการวินิจฉัย แต่ Roche กำลังจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เรามาดูเสาต้นแรกกันก่อน นั่นก็คือ ยาที่มุ่งเป้าหรือ targeted drugs ยาพวกนี้มาจากงานวิจัยของ Genentech นะครับ มันถูกออกแบบมาให้เข้าไปโจมตีเซลล์ หรือโปรตีนที่มันเฉพาะเจาะจงมาก ๆ เท่านั้น แล้วเสาหลักต้นที่ สอง ล่ะ ก็คือเครื่องมือวินิจฉัยที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะมาทำหน้าที่บอกเราว่า ผู้ป่วยคนไหนกันแน่ที่มีเป้าให้ยาจากเสาต้นแรกเข้าไปโจมตี เห็นภาพไหมครับ มันคือการหาเป้าก่อนยิงนั่นเอง ทีนี้ลองคิดตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีความสามารถในการมองเห็นลักษณะเฉพาะของโรคในตัวผู้ป่วย และในเวลาเดียวกัน เราก็มีอาวุธที่สามารถพุ่งเป้าโจมตีลักษณะเฉพาะนั้นได้อย่างแม่นยำพอดี คำตอบมันสุดยอดมากครับ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การปฏิวัติของยาที่ชื่อว่าเฮอร์เซปตินครับ กระบวนการของมันเป็นแบบนี้เลยนะ ขั้นแรกเขาจะใช้ชุดตรวจก่อนเลยเพื่อหาโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอช อี อาร์ ทู ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ขั้นที่ สอง ถ้าตรวจเจอโปรตีนตัวนี้ก็จะให้ยาเฮอร์เซปติน และขั้นสุดท้ายครับ ยาเฮอร์เซปตินก็จะวิ่งตรงเข้าไปโจมตีเฉพาะเซลล์มะเร็งที่มีโปรตีน เอช อี อาร์ ทู เท่านั้น ไม่ไปยุ่งกับเซลล์ปกติเลย นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนโมเดลธุรกิจแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยพยายามขายยาให้คนเยอะที่สุด กลายมาเป็นการขายยาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดให้กับคนที่ต้องการมันจริง ๆ เท่านั้น แต่จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับก็คือ ยาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมทุกคนนะ แต่มันจะออกฤทธิ์ได้ผลดีเยี่ยมกับผู้ป่วยกลุ่มที่มีโปรตีน เอช อี อาร์ ทู เท่านั้น ซึ่งมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับคือหัวใจ คือแก่นแท้ของคำว่ายาที่ใช่สำหรับคนที่ใช่อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายกันครับ มรดกสู่ปัจจุบัน เราจะมาดูกันว่าไอการเดิมพันครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนั้น วิสัยทัศน์ที่มองไกลมากๆของ Roche เนี่ย มันส่งผลมาถึงทุกวันนี้ยังไงบ้าง ทุกวันนี้ Roche ก็คือผู้ครองตลาดด้านมะเร็งวิทยาอย่างแท้จริงครับ มียาบล็อกบัสเตอร์ดัง ๆ ที่เกิดจากกลยุทธ์นี้ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นอวาสติน ริดุกซาน และก็เฮอร์เซปทินที่เราเพิ่งคุยกันไปอ้อและก็ยังเป็นผู้ผลิตยาต้านไวรัสตัวสำคัญอย่างทามิฟลูด้วย แต่คำถามคือ อะไรทำให้บริษัทกล้าเดิมพันอะไรที่มันยาวนานขนาดนี้ได้คำตอบก็คือโครงสร้างความเป็นเจ้าของที่ไม่เหมือนใครครับ เพราะหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทยังถูกควบคุมโดยทายาทของผู้ก่อตั้งอยู่ทำให้เขาสามารถวางแผนยาวๆ มองไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลแรงกดดันเรื่องกำไรระยะสั้นจากตลาดหุ้น นี่คือข้อได้เปรียบที่สำคัญมาก และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือเรื่องราวของ Roche ซึ่งมันทิ้งคำถามสำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราได้คิดต่อว่า กลยุทธ์ที่เอาการวินิจฉัยที่แม่นยำมารวมกับการรักษาที่ตรงจุดแบบนี้ มันจะกลายเป็นพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตของวงการแพทย์ทั้งหมดเลยหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คนในวงการแพทย์ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ